ไปที่สนามบ้านพี่รักทิ้งเลยไหม
อีเวนต์อยู่ที่ไหนนะครับ ผมลืมดู
เอ่อ
วงแดงครับ
ที่สองครับ
โอ้โหเกินอย่าง
โอเคครับ
สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาถึงเนี่ยก็มีกิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรม raid เอาของในบ้านแอดมินนะครับแต่แอดมินเนี่ยไม่ได้มากันบ้านนะครับก็คือจะให้ผู้เล่นลงมายิงแล้วก็แย่งของในบ้านแอดมินกันเอาเองนะครับส่วนของในกิจกรรมที่เราจะได้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องขนเอาออกมากันเอาเองนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ซี สอง นะครับนำห้าซึ่งเป็นพื้นที่หิมะนะครับแล้วก็โล่งแล้วก็หนาวด้วยนะครับซึ่งหลายๆตีเนี่ยก็จะเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับสามารถโดดร่มมาแล้วก็ซื้อปืนได้อย่างง่ายเลยนะครับก็เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้นะครับต้องเอาปืนมานะครับถ้าไม่เอาปืนมาเนี่ยก็เข้าบ้านแอดมินยากมากๆเลยครับพอถึงเวลากิจกรรมเนี่ยผมก็พยายามโดดร่มมานะครับจะโดดมายังไงเนี่ยมันก็ไม่ถึงนำห้าสักทีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกะว่าจะโดดให้มันเข้าตัวบ้านเลยนะครับเพราะว่าน้องอีกคนหนึ่งนะครับโดดเข้าไปบนหลังคาบ้านได้แล้วนะครับแล้วก็สั่งชุดไขนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถสั่งชุดไขได้เลยนะครับแล้วก็ทำการไขตู้แล้วก็เอาปืนที่อยู่ในตู้เนี่ยเอามาเล่นเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาปืนมาจากบ้านเลยนะครับผมก็เลยพยายามจะโดดมาให้มันขึ้นหลังคาบ้านให้ได้ครับแต่โดดเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่ได้สักทีนะครับผมโดดอยู่นานมากเลยนะครับคือถ้าวิ่งมาโง่ๆเนี่ยตายแน่ๆครับเพราะว่าคนเขาดักรอบบ้านไว้หมดแล้วนะครับผมก็เลยถอดใจแล้วก็ตัดสินใจโดดให้มันใกล้บ้านที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนในทีมบางส่วนนะครับได้ปืนมาแล้วนะครับก็เลยกะว่าจะให้เพื่อนเนี่ยยิงศัตรูได้นะครับแล้วผมจะวิ่งไปเก็บปืนเอา
มันรู้แล้วพี่ว่าเราดักอ่ะมันจะคงสั่งล็อก
เต็มแล้วเตียงนึง แถวเนี้ย
โอ้โหกูตายอีกแล้ว
เฮ้ยบนเนินบนเนินอินหน้าตรงนู้นอ๋อระวังนะ เอส อี อ่ะอ๋อพี่รัก
ไม่มีตอนไหนต้องเมาส์เหรอตอนเนี้ยเมาน้ำใช่ปะ
ใช่
ซ้ายวงแดงเหรอ
ใช่ ซ้ายบนวงแดง เฮียมีแต่ชุดส้มวิ่งบ้าปะเนี่ย
ใส่ชุดส้มมาเลยไอ้เหี้ย
ไปเล่นยากจัด
ถอดปุ๊บขี่ม้าขึ้นปั๊บเลยเหี้ย
โอ้โหกูเกินไหนเนี่ย
อยู่ข้างบ้านเลงมาฝั่งเราตัวนึง
ไม่มีปืนเย็ดเป็ด
เขาเล่นจริงนะ หลบเลย
โอ้โหมีบาเลตด้วยเฮียสุดจัด
คนโดดลง
มีสไนด์แล้วก็บอก
ข้างหลังใครอะแฟร์วิ่งอยู่เหรอที่เตียงมันอะ
ใช่ใช่หาตีเตียงมันอยู่
พี่แฟอยู่ริมน้ำเหรอ
ใช่ครับ
ผมอยู่ริมน้
มินมาเอาเกาะผมก็ได้นะไปยังไปไกลแล้ว
มีเกาะแล้วมีเกาะละ เก็บเกาะแถวเนี้ย
โอ้
พี่เหลียวยิงมันดิ
แม็กมันมีแม็กวาวปะล่ะผมมีวาวนะ วาวกระสุนหมด
ไม่มีปืนครับหาอยู่ พี่เหลียวใต้ใต้ถุนบ้านมันปะน่ะหรือซอมบี้วะ
ผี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 
พี่รักอยู่ตรงไหนอ่ะพี่รักอยู่ตรงไหน
เฮ้ยบนสามเหลี่ยมบนสามเหลี่ยม
ตายตายพี่โจ๊กตาย
มันมีกันดิ
ช่วยครับ
บนสามเหลี่ยมตายอะบนสามเหลี่ยมตายเรา
ตายแล้วตายแล้วโจ๊กตาย
ถ้าคือตอนเนี้ยเล่นเล่นได้เล่นเล่นสู้กันในบ้านได้มุมแม่งเหี้ยจัดอ่ะเพราะผมยิงเปิดมุมอย่างเหี้ยเลย
เอ้าไอ้เหี้ยโดดดิรอเหี้ยอะไรสัตว์
ตีเตียงไม่ให้หมด
อยู่ในบ้านกันหมด
ตายสองตัว
เฮ้ยเอ้า
ข้างในตายสองข้างในตายสองเข้ามาเข้ามา
ไป
ข้างในตายสองแล้วบ้านสามเหลี่ยมอะ
สนายยิงนี่สนายยิงได้ไงวะ
ยิงจากข้างนอกอะเขารักอะ
เฮ้ยทีเดสทีเด
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในบ้านข้างในบ้าน
โหไม่เท่าไหร่นี่หว่าพี่
มองไม่เห็น
ทีนี้พวกทีนี้พวกมันอยู่ในบ้านกันเหรอพี่มีน
มันตายแล้วพี่อยู่ในบ้านเนี่ยพี่ฆ่ามันสองตัว
ขวาขวาพี่มีนมีเข้านั่นอ่ะ
แล้วมีไม่เช็คปืนอยู่ไม่มีปืน
มีตัวไหนวะอ๋อผีเหรอ
ผีผีใต้บ้านเต็มเลย
มันมันก็อยู่ในบ้านปะ
ไม่มีอยู่ไม่อยู่พี่อยู่ในบ้าน
โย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 มีสไนอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
มีสไนอยู่
บ้านไหนบ้านไหนบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
ไง
โอเค
น่าจะอยู่ต้องกระโดดต้องโดดเข้าพร้อมกันอ่ะมันน่าจะเล่นซ้ายวะ
เนี่ยมุมเนี่ยเจอมันเลย
เห็นแล้ว ซ้ายซ้ายขวาบ้านซ้าย
ไอ้ปืนเต็มเลยในบ้าน
มันไม่มีลูกเฟีย
ลูดลูดออกมาปะลูดปืนออกมาก่อนปะ
ต้องปีนต้องปีน
มันสะพายกระเป๋า
ซ้าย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  เจ็บเจ็บเจ็บซ้ายเจ็บ
ไหนวะในบ้านเหรอ
ซ้ายใช่ที่เป็นร่องประตูอ่ะเจเต้
มีสองตัว
ตาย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 ดีเค
โอ้โหซอมบี้ โอ้ย ไปไกลๆดิ
ก็จะนำ
ตายทีเดียวตายข้างในตายอีก
สวยสวยสวย
เข้าไปเข้าไป
โอ้โหซอมบี้มึงยิงให้กูได้ไหมวะ
หมดแล้วหมดแล้วรถบัสที่อะไรวะเนี่ย
ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนยิง
ไอ้ยิงอะไรตัวนึงมันเปิดตัวแล้วมันมันเปิดตัวหมดนะ
เออ
ผมผมแล้ว
ไข่มันกระเป๋าไข่อะไรที่มันมา
อยู่เหนืออยู่เออยู่นั่นน่ะ
อยู่ห้องนู้นพี่
ทนายอยู่ทิศเอสเลย
ห่วย
โอ้พี่
ถ้าบินนี่ก็บิน
ตายตายตาย
สวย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  เข้ามาคุมเข้ามาคุมแล้วปืนเยอะมากผมจะตายละ
ผมจะตายผมจะตายผมจะตายแล้ว
มันตามศพมันมีเข็มนะพี่ search ดิ
โอเคโอเค
เข็มเยอะเข็มเยอะลอง search ดูยังไงก็มี
ศพไอ้ศพที่สุดอะเยอะเลยนะ
ผมไม่มีเข็มเลยเฮ้ยเอ้ยจะตายแล้วสอง
โอ้ยมี
ปืนเป็นล้านเลยในบ้านเนี่ยปืนเป็นล้านเลย
เจเคแคทบอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยเจอเจอกู
เออกูตาย
ขึ้นบนได้ผมขึ้นบนได้
เฮ้ยที่ไหนเขายังไงอ่ะ
โดดล่ม
อ๋อโดดล่มเลย
เราคุมได้แล้ว
เคลียร์ข้างบนเลย
เข้าไปเอาปืนข้างในเป็นล้านเลยเฮียบ้านใหญ่อะซ้ายมือนะ
คลิปเนี่ย
นักโดดมือหนึ่งอะครับ
เคเคพี่กระโดดเป็นพันครั้งเพิ่งได้หนึ่งในล้าน
ขวดไม่ถึง
ร้องร้องโดดมือหนึ่งกูยังชอบโดดมาเป็นพันครั้งบอกโดดมือหนึ่ง
โดดเป็นร้อยรอบเลย
มีใครอยู่อีกป่ะน่ะข้างในอ่ะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่สี่คนนะ
สามคน
เดี๋ยวพี่
เอาปืนไหมผมหย่อนลงไปให้เอาปะ
ได้แล้วครับได้แล้วเดี๋ยวผมไล่เช็คปืนก่อน
ถ้าผมไม่ตายอะนะ
นี่นี่กระเป๋านี้กระเป๋านี้กระเป๋านี้
ผมกำลังเข้าไป
เออ
อยู่ที่เด็กกันใช่ปะ
มันอยู่ที่เอส
มันอยู่ที่เอสมันอยู่ที่เอส
มึงเจอกูหน่อยว่ะไอ้เหี้ยมาได้มาเล่นละ
เออเอาดิเจอกูหน่อยดิสัตว์วันของกู
มาซาวมาเร็ว
ให้พี่รักเล่น
ซาวไม่มีข่วย
แค่ถ้า ไอ พี จี แม่งไม่ปิดแล้วถ้า ไอ พี จี แม่งไม่ปิดนะผมบอกเลย
ตายหนึ่งหน้าเอ้าหน้าหักตาย
เฮ้ยตัวมานี้ยิงมันดิมันยิง
เหี้
ยอะไรวะ
ตายหนึ่ง
ตาย
หน้าหักตาย
หน้าหักตาย
ไม่อยากชอบเลย
ผมกำลังไล่ไฟติ้งมันอยู่เลย
โคตรแม่นนะโคตรแม่นเพื่อน
ได้ยินว่าพี่เสกตายหนึ่ง
ใครไม่มีปืนปะ
เฮ้ยมันแล้วมันทำไมไม่ไม่ยิงมันเรามายิงพี่
ไม่รู้จะซ่อมเหมือนกันอีก
กำลังไป
ผมไม่เห็นหัวพี่อะพี่ใส่โม่ไอ้นั่นน่ะไอ้เหี้ยผมไม่เห็น
มาแล้วพี่
พี่ลืมดอดไงพี่
เออ
เออลืมดอด
เดี๋ยวหาปืนก่อน
อันนี้ผมไม่ผิดนะพี่ผิดนะพี่ไม่ดอไม่ถอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยโดนหักคอพี่
ไหนจะได้บ้างเนี่ยเฮีย
เดี๋ยวจะรีนะ
โอ้โหปืนไม่มีลูกวะ
คอยคอยคอยพี่ไม่มีพี่ไม่สน
เอ้าใครโดนเลย
ทิศเอสจ้ะ
ใกล้ใกล้ใกล้เลยใกล้ใกล้เมื่อกี้สไนใกล้ครับน่าจะเอ็มวันยิงใกล้ๆเลย
มันใกล้เลย
ผมว่าพี่มิงนี่แหละ
ไม่รู้ผมผมยิงตาคนนึงนะพี่เมื่อกี้ผมยิงตาคนนึงพี่ได้ยินปะ
ลงอ่าอย่าลืมเอาไปลงนะ
ลงอยู่แล้วล่ะครับ
เฮ้ยพี่มิงโดดร่มมาขวาเห็นป่ะน่ะขวาขวาขวาวิ่งอยู่หน้าผมเลยหน้าตรงผมเลยเอ่อ เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู
ป่วยปืนไม่มีลูกไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นน่ะตรงต้นไม้นอนอยู่เห็นปะ
พี่มีทำไมผมส่งมาข้างล่าง
เอ่อผมได้อยู่ครับแต่ว่าหาให้เพื่อนได้เฉย
มันจะตาย
ตายหนึ่ง
มีบาเลต
มามาเสกเสกมาบาเลตเสกมาบาเลตเสกมาบาเลตที่พื้นที่พื้นสีขาวสีขาวเอาแม็กกูด้วยอยู่ติดกันเลยอยู่ติดกันเลยแม็ก
เป็นคนใต้ไก่แล้ว
ไม่ใช่พี่แล้วไม่ใช่พี่แล้ว
พี่รักพี่รักพี่รักมันอยู่เนี่ยมันวิ่งไปหาพี่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกดเป็นแม็กไม่โดน
รักเนี่ยมันวิ่งไปหาพี่ตัวนึง
กระเป๋า
ยังไงแล้ว
เออไม่ต้องแล้ว
มันไม่มีปืนพี่หวดมัน
คนนึง คนนึงคนนึงเอาชาบ้านแล้วมาแล้วคน
มิงหลังหลังพี่ชิบหายแล้วไอ้สัตว์มันเล็งมันเล็ง
ไม่มีปืน
ตาย
ซัดมันซัดมันพี่ซัดมัน
ฮัลโหลเพื่อนเร็ว
มีเต็มเลย
ตายดีตายมีตัวนึงมีตัวนึง
ไหนตรงไหนเต็มเลยอ่ะกูยังไม่เห็นทั้งตัว
กูไม่ไหวแล้วก็เอายิงแม่งเลยสัตว์
เนี่ย
ปืนยิงให้หมด
เนี่ย
W W มา
ลากมาตัวนึงเนี่ย
หลังบ้านมาตัวนึง
สแนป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 ตัวนึงเนี่ย
เข้าตายดิ
โอ้ระเบิดเลยเหรอ
ใคร
ใครวะ
ฝั่งอะไร
ไอ้บอกไม่ตาย
ใครใครว่าอารมณ์สุนทรีตอนนี้
อะไรนะ
เข้ามาบูธให้ผมหน่อยได้ผมจะขึ้นมาข้างบนกับพี่นาย
เออเออ
อารมณ์สุนทรีจังเลย
เป่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เปล่าปืนไม่มีปืนมันเป็นปืนเปล่า
หน้าผมหน้าผมอีกตัวนึง
ไม่ไม่
เดินเดินเมื่อกี้เดินเมื่อกี้เดินเมื่อกี้
มันเป็นปืนเปล่า
ออกมาพี่มีนออกมาออกมา ไปยืนตรงมุมประตูเนี่ยเออเอ้ยเราไปเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิอ่ะสามสี่
ไปมาเชเต้วิ่งมาแล้วอินห้า
ไม่ได้
เตมันต้องเปิดประตูก่อน
ไม่มีปืนไม่มีปืน
ปีนไม่ถึง
พี่มิงพี่มิง
ตอนนี้เนี่ยตัวบ้านไม่มีบันไดขึ้นไปชั้นสองแล้วนะครับเพราะว่าถูก อาร์ พี จี เนี่ยยิงแตกไปนะครับผมก็เลยต้องทำการบูทนะครับเพื่อปีนขึ้นไปชั้นสองนะครับเทคนิคนี้นะครับก็สามารถนำเอาไปใช้กันได้นะครับโดยในการทำนะครับก็ให้คนที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับไปยืนชิดขอบก่อนนะครับแล้วก็กดกระโดดรัวๆนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ให้กดนั่งนะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับแค่นี้เราก็จะสามารถกระโดดขึ้นไปบนประตูแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองได้แล้วครับ
ผมยิงตูดมาแล้วผมยิงตูดมาแล้วพี่รัก
เฮ้ยทำไมกูฝันไม่ได้วะ
เฮ้ยของไข่เต็มเลยวะ
ไม่ไม่ใครจะขึ้นมาเล่นไหนปะ
ยังไงของไข่เต็มเลยไข่ตู้ไหม
พี่มินพี่มินพี่มินมาขายตรงนี้พี่
ได้ไหมพี่รักได้ไหม
อะไรอะไร
ยังมีปืนอีกแต่ของเต็ม
โอเค
ใส่กล่องแบบพี่
โอ้กูโดนอย่างน้อย
ใส่มันก็แบกไม่ได้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรมันทำอะไรไม่ได้อยู่
เตะของไข่อยู่กับพี่เอาปะ
อ๋อเซิร์ฟลี
มันน่ะ
พี่บินมันของไข่อะพี่ตัดทิ้งไปเลย
ไม่ไข่เหรอ
ไม่ต้องไข่แล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ชอบ กินจัดตาย
เอาแล้วตู้ข้างล่างมันล็อกอะไรอ่ะ
ตู้ข้างล่างล็อกมันหรือเปล่าพี่มันน่าจะไข่นะพี่
ไม่ไม่ไม่มันมีมันมีก่อนมันล็อกอยู่แล้วมันล็อกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันเป็นมันเป็นตู้ที่ยังไม่ได้ไขอ่ะลองไขดูดิ
ตายนะตาย
จะได้ไปไข
เผื่อได้ปืนจะได้เล่นต่อ
วันนี้จะตายครบห้าร้อยตัว
โอ้โห
โอ้โห
ผมมาตายผมตายเพราะผมโดดลมเนี่ย
มาละข้างบ้าน
ตรงไหนเมาใต้เหรอ
ฝั่งทิศเอ็น
สามเหลี่ยมไปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เจ็บตายยังตายยัง
ตายตาย
ข้างในตายยัง
ตายแล้วตายแล้วบานาน่าสามเหลี่ยม
กล้วยป่ะพี่
กล้วยกล้วย
กล้วยปิ้ง
กล้วยไปกับกล้วยส้ม
ไอ พี จี ทิ้งไว้เนี่ยยิงทิ้งสามเหลี่ยมให้แม่งแตกถ้าไม่มีใครเล่น
ผมจะเล่นพี่มันคือจุดที่มันของผมแล้วนะพี่ตอนนี้ไอ้เหี้ย
เนี่ยมันขาวขนาดนี้วะไอ้หิมะเนี่ย
มันขาวแต่มันมันไม่ใช่ขาวธรรมดานะขาวจ้า
มัน มันไม่เห็นขอบเนินเลยไอ้เสก
ไอพี่ผมไม่ไหวแล้วว่ะ ผมไปเล่นข้างล่างแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมไปช่วยพี่รักเล่นแล้วกัน
เฮ้ยทิศใต้สไนเต็มเลย
ไปถ่ายไปไปถ่ายไป
ไม่ต้องมาช่วย
ไม่ไหวแล้วพี่ผมดูข้างบนไม่ได้จริงๆว่ะ
เดี๋ยวพี่วิ่งตายตลอดแหละเข้าไม่ได้ก็ตายไป
คนมันรวยเนาะใครเอาส่วนบริไปไหนหมดอะ
เออ
อยู่ข้างบนศูนย์บริ
เอาป่ะเปียเอาป่ะเอาไปให้
ขึ้นยังไงอะขึ้นยังไง
นี่เดี๋ยวลงเอาไปให้
เจนบูทบูทดิ ตายตายตัวนึง
drop ไปแล้วเปียข้างล่าง
บูทยังไงอะบูทหน่อยดิบูทบูทยังไง
ไม่ drop แล้วเนี่ยสองกล่องเอาไปดิ
เข้าไปไงวะ
เต็มเลย
นี่ขวาเอาตัวตัวเข้ามาผม drop drop ไปแล้วสองกล่อง
ชุดส้มใครทิศ เอ็น ดับเบิลยู แต่เกาะ
ยิง
รู้เรื่อง
เนี่ยที่พื้นที่พื้นเปียนี่เนี่ยที่พื้นอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อผมไม่โหลด
อันนี้อันนี้ไปอีกกล่องนึงเอากล่องกล่อง
สองกล่องที่รักตาย
ไอ้ขาดมึงเจอกู
โอ้ตายแค่กำลังเก็บปืนได้ตายหมด เก็บเอาไม่ขึ้น
ใครเคาะอะไรวะ
ผมเคาะมันไม่
ไปวิ่งรอบบ้านแล้วเหมือนตัววิ่งรอบบ้านเลย
ผมเอาเล่นข้างนอกแล้วผมไม่ไหวแล้ววะ
เสกไปถ่ายที่ทิศ N ตรงๆเลยหนึ่งตัวชุดส้ม แต่เกาะ
ตายหนึ่ง จุ๊บจุ๊บนั่นแหละตัวที่พี่มียิงกันแหละ
อ๋อโอเคแต่เกาะใช่ปะ
เออชุดต้มไปเกาะ ผมเอานาข้างนอกแล้วไม่ไหวแล้วเฮียมองไม่เห็นวะข้างในอ่ะจ้า จ้าแบบจ้า แอนไม่ปิดผีวะไอ้เฮีย
เริ่มแหลกแล้วเนี่ย
แหลก
เออแล้วพี่กระโดดครับโดดวิ่งครับ
ปืนแล้ว
ได้ไหม
เฮ้ยนายนายหลัง
บ้านตายตรงบ้านตาย
เออสวยเอ้าใครยิงวะเฮียโดนลัดไอ้สัส
ไม่มีลูก
โอ้โห
คุณรักแม็กกระสุนอยู่นี่แม็กอยู่นี่
อีทิศอีสองตัวทิศอีสองตัวกำลังเข้า
นายหลังไอ้ตัวหนึ่งระวังเออตรงนั้นแหละ
ผมหรือเปล่า
ใครใครไม่เขียนบ้างใครไม่เขียนบ้าง
ที่ดีผมกับพี่มิงพี่นายเฮ้ยพี่พี่พี่แฟร์
พี่นายไม่เขียนบ้างพี่นาย
มีมีมีอยู่ที่พี่กำลังวิ่งกลับไป
ไม้ผมเลย
กำลังวิ่งกลับไป
ยิงผีพี่มิงยิงผีให้หน่อย
โอ้โห
ผมบ้าเลยพี่
ไม่ใช่เสกไม่ใช่เสก สองตัวเลย
ก็ผมกับพี่มิงไง
ผมตายแล้ว
เมลี่แปดแปดแปด
พี่รักพี่พี่แฟร์ไม่อยู่บ้านเหรอตะกี้
ไม่ได้อยู่บ้าน
เอาคืนไหมพี่เอาคืนไหม
มีมีอันหนึ่ง
โอเค
sorry
เปิดแม่งนอน
ให้เอเคอันหนึ่ง
มีแม็กไหมนะพี่มีนะ
มีมีมีเหลือกี่นัดไม่รู้
เหลือกี่นัดไม่รู้ด้วยยิงไปแก๊กๆกันนะ
เหลือมันไปเมื่อกี้มันยิงมาไม่กี่นัดแล้วมันตาย
ผมมาแล้วพี่พี่พี่ผมมาแล้วอยู่ไหน
ตรงไหนอะพี่พี่นาย
ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงปืนน่าจะทิศเดิม
ผมชุบพี่เองพี่ไม่ต้องห่วงมีบังเกิด
ได้เลย
ทำไรนะพี่
อ่าตรงหน้าเราเลย
แคสที ดับเบิลยู ตรงๆหนึ่งตัวหลังต้นไม้
แต่บิวหลังต้นไม้ไม่มี
พี่ลาก่อนนะพี่พี่เกิดมาพี่จะตาย
เดี๋ยวโดนแล้ววะ
แล้วสามตัวเลยพี่ผมก็ยิงมัน
เห็นแล้วเมื่อกี้
อยู่ตรงไหนพี่หลิว
อยู่ไอ้ตรงเนินขวา
ผมชุบพี่ผมชุบผมชุบ
ตายหนึ่งจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวยิงผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่มิงช่วยผมหน่อยพี่มิง
มันยิงผมอยู่
ตายสอง
สองตัวเลยตรงนั้นน่ะ
ตายแล้วพี่ตายหมดแล้ว
ทุบไม่ได้วะพี่หลิวมันล็อกอยู่
หัวแตก หัวผมแตกขึ้นมาได้
ตายพี่โจ๊กตาย
ตายตายมาคอนล็อก
กระสุนมันพอดีขอบคุณครับมีวิ่งมาอีกตัวครับพี่
โอเค
เอ้ยมีคุยไก่ปะ
มีมีพี่รักอ่ะ เปิดไปเลย
อุ้ยผมตายบาเลตหมูบาเลตที่ใต้
ไปบ้านสามเหลี่ยมมันกำลังวิ่งมาตัวหนึ่ง
บาเลตบาเลตตัวบาเลตอยู่ที่ W W W
ชิดบ้านสามเหลี่ยม
ส้ม
พี่เต๋อ
ใครมีไปเล่นใครมีไปเล่นเขาเล่น
ไม่ได้ละ
เอามามาเอามา
สองตัวแล้ว
เดี๋ยว
มีปืนป่ะพี่เจนตรงนั้นอ่ะมีป่ะ
กี่ตัว
มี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 
ไหนไหนไหน
มันไม่มีกระเป๋าอ่ะมีกระเป๋าไหมเอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามา
เอ้า
ผมขนไปให้ไม่ต้องเข้ามา
ต้นไม้ไหน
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 พี่ลากใส่รถมาดิ
ต้นไม้ไหน
ต้นไม้อะไรไม่รู้น่ะ
ลากใส่รถรถมันเปิดไม่ได้
เว้ยใครเล่นปืนทีละนัดวะเนี่ย
ต้นไม้เหรอ
ไม่ อาร์ พี จี ไม่เอาดิพี่เจนไม่เอา อาร์ พี จี อันเนี้ย
ตายหมดเลยใครเล่นปืนทีละนัดไหม
เจอแล้วหนึ่งตัว
หายากพี่
เฮ้ย
ตายเลย
โอ้โหสไนโคบไอ้สัตว์กูตาย
โหลตายกันหมดแล้วโหลไปรุ่น
ผมจะถึงเลยประมาณสองหมื่นเมตร
ผมขึ้นผมขึ้นรถเลยได้ปะ
ไอ้ท็อป
ไปเลย
ได้ได้ได้
ตายสองตายสอง
ท็อปมีปืนปะ
ข้างนอกตายสองตัวบาเลตตายแล้ว
ท็อปท็อปมีปืนปะ
คือรถกลับเลยเซก
เอ่อปืนไม่ดี
กลับกลับมาผมบ้านหน่อยได้ไหม
เอามาเอามา
บ้านหน่อย
พี่หลุดพี่หลุด
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
คนคนที่อยู่
อย่ายิงใครอยู่ในบ้านอย่ายิงผม
ทิศเอ็นทิศเอ็นมีตัวไปนะ
หาเลย
ฮัลโหลทิศเอ็นมีตัวไปนะ
ผมเสี่ยวเปิดประตูรถอ่ะพี่มิง
ตายหนึ่ง
เอ้าทำไมกูขึ้นรถไม่ได้
ตรงนี้มีบาเลตตรงนี้มีบาเลตพี่
ได้แล้วได้แล้วได้ไปเลยแล้วเก็บมา
ผมเองผมเองปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ไปไปไปเทคกับรถมา
ปิดประตู
เสกได้อยู่เสกเสกตอนนี้รอบๆเคลียร์
ขึ้นมาผม
ตรงนั้นอะตรงตรงอินห้าปืนเต็มเลยพี่ยิงตายไปห้าหกตัว
อินห้าอินห้า
มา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 
แลกที่อะไรวะ
ไปเลยไปเลยเสกไปก่อนไปก่อน
อินห้าอินห้าหลังเข้าอินห้าหลังเข้า
หลังเข้า
อินห้าหลังเข้าตัวนึงใช่ใช่ใช่บนเนินบนเนิน
สองเหี่ยวน่ะเฮีย
เฮ้ยเฮียเอาลูกซองยิงผมว่ะ
กูเอาเป็น อาร์ พี จี ให้อยู่ไหน
พี่เมงมีปืนนะผมไหมพี่เมง
มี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 หน่อยหนึ่งตรงนี้พี่ยิงตายไปสี่แล้วน่าจะยังไม่ได้รูดปืนเลย
เยลู
พี่วิ่งมาใครโดนลูกซองยิงอ่ะใครโดนลูกซองยิงอยู่อ่ะ
ผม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 
วิ่งมาที่บ้านมามามาวิ่งมาผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
มันมาบ้านมา
ลูกซองคอผมอยู่มันมามันมา
พี่รอมาพี่รอมา
สองตัวสองตัว
ไม่มีนะ
สองตัว
พี่บิงพี่บิง
สองตัว
ตายตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยผมหวดกับมันอยู่เนี่ย
ตายสองตายสองตายสอง
ไอ้เหี้ยผมตาย
ตายตายทีจีเอที
แล้วยิงแค่ละยิงแล้วจะมาตัวตัวมันจะเปี้ย
ตายสอง
อ๋อตอนนี้ยังไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยตายสองเฉยยังเหี้ยเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจอ อาร์ พี จี ปืนเต็มเลยไปขายเนี่ยใครไม่มีตังค์หาไปขายได้เลยนะ
ไปจะเอาไอ้เสกเอาด้วยเหรอ
ทำไมวิ่งตัวเปล่าอ่ะ
อ๋อเพิ่งตายมาพี่
แบ่งกันไอ้เสกกัน
นี่ถ้าติดแล้วผมจนนะเยี่ยผมสั่งรถขับรถชนเนี่ย
เฮ้ยใครวะเหี้ยตรงนั้นอ่ะ
ผมที่สุดนะนอนอยู่นะ
กางเกงขาวเสื้อดำใครกางเกงขาวเสื้อดำใครไม่มีต่อ
ไอ้หลังรักอ่ะอ๋อรักรักกับผี
ของเก็บข้างในก่อนละกัน
ไป ที จี เอส ที
ไปไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้คนนั้นผีไล่อยู่เนี่ยหน้าหินหน้าพี่เนี่ยน่ะยิงอยู่น่ะ
พี่รถไป
เฟสยิงแม่งดิ
ที่จะบิวเข้านะมีปืนมีปืน
ดีลูกแหลม
ไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหน
เฟส ตรงที่เฟสยิงอ่ะตรงที่ผมโดนลูกซองอ่ะมีตัวหนึ่งตรงที่ผมโดนลูกซองอ่ะ
เอาของไว้ในบ้านนี่นะบ้านพีระมิดนะพี่ในสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นปะพวกปืนพวกอะไรเศษๆอ่ะเก็บเอาไว้ในนี้
เออเต็มเลยเนี่ย
ไอ้ยี่ไม่กรีดอ่ะพี่มิ้ง
เฮ้ย
พี่มิ้งผม
กองไว้ตรงนี้เลยพี่พี่พี่เดี๋ยวกองไว้ดิมันจะได้มองเห็น
โอ้พี่มิ้งปืนพังเลยพี่มิ้ง
ขายให้หมดเลยเนาะไม่ต้องเก็บไว้ละ
ขายเลย
กิจกรรมก็น่าจะจบแค่นี้แล้วครับเพราะว่าที่ผมเนี่ยเอารถมาแล้วก็ขนของไปได้ส่วนหนึ่งแล้วครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเอาปืนที่ drop ตามพื้นนะครับสะพายหลังแล้วก็เอาไปขายใน outpost นะครับซึ่ง outpost เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ซี สอง แต่ก็อย่าลืมนะครับในโซน ซี สอง เนี่ยเป็นวงแดงนะครับไม่ได้เป็น safe zone สามารถยิงและปล้นกันได้ครับก็ต้องระวังให้ดี
ไปไหนแล้วล่ะไปไหนหมดแล้ว
มาขายของในเอาโพลแล้วพี่
ใช่
ผมวิ่งกลับไป
ตัวที่ไล่ยิงผม
อ๋อตัวที่อ๋อหาเป้าอยู่
เสียเสียเสียตอนซอย
ร้อยจบ
ๆเฮ้ยใครยิงวะ
พี่เด็กขอยิงบ้างดิพี่เด็กเดี๋ยวขอยิงบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อันนี้โดนจริง
ข้างหลังข้างหลังมีหัวโล้น
ตาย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 
ข้างหลัง
ตายตายตายดีเอ็มตายตายตาย
มีเข็มไหมมีเข็มไหม
ข้างหลัง ข้างหลังมีตามมาเต็มเลย
เออดังรถสูงเออใครยิงกูวะ
กระแรงข้างหลังกระแรงข้างหลัง
ขอเข็มหน่อยขอเข็มหน่อยพี่มีมีเข็มไหม
ข้างหลังตามมาเต็มเลย
ที่ไหนตรงเหรอ
เฮ้ยผมตาย
หน้าโพสหน้าโพส
ตาย
ทำไมไม่ยิงคนมีปืนวะยิงคนไม่มีปืนทำไมวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่หน้าเอาโพสไอ้สัตว์
อยู่บนนี่ว่าบนเสาปะวะเฟียส
ไม่ใช่ครับหน้าเลยครับหน้าเลย
มาหน่อยพี่
พี่อันนี้บังอยู่มันยิง
มันมีอยู่ฝั่งบังเกอร์พี่ฝั่งบังเกอร์ยิงมา
นี่ผมตายพี่มิงมิง
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยมีใครยังไม่ข้ามสะพานมาป่ะพวกเราป่ะมีป่ะ
ผมผม
หมดแล้ว
ผมอยู่ปากทางยังไม่เข้าเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้ยเอ้ยผมโดนยิงเออ
เรียบร้อย
เออเรียบร้อย
เฮ้ยเร็วมายิงมันอยู่ตรงสะพานเลยสะพานเลยสะพานเลย
ยังไงอ่ะ
เฮ้ยของเยอะของเยอะ
ก็อยากยิงแหละแต่มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงสะพานเลยหัวสะพานเลย
ผมจะไปยังไงแล้วผมจะไปยังไงพี่ออกไปก็ตาย
หัวสะพานเลยมันเก็บของผมแล้วเนี่ยโหล
ยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
ยิงมันยิงมัน
เห็นว่ามันยังไม่เก็บวะ
เก็บแล้วมัน search
จับคนช้า
ไม่มีหลอกไม่มีหลอก
เว้ยหลอกที่อะไร
คนช้า
พี่ยิง
คนช้า
พี่ยิงเป็นตายตัวหนึ่ง
คนช้า
ลอยกลางสะพานอ่ะเหมือนกินตุ๊กตาพี่
ตายป่ะท็อป
ไอ้หมด
มันไม่ตายผมไม่เห็นตัวมันพี่
มันอยู่มันมันวิ่งแอบแถวพุ่งหญ้าเมื่อกี้ถ้าผมไม่ยิงให้หัวสะพานนะเราตายกันหมดแล้ว
ไม่ตาย
มันยิงมันยิงผมก่อนเลยอ่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยชมมันคุณชมมันคุณ
จบละจบละ
ไอ้กล้วยตายยังพี่ไอ้กล้วยตายยังไอ้กล้วยตายยัง
ตรงหินใครอ่ะใครวิ่งตรงหินนะ
พี่พี่กระโดดดูเนี่ย
พี่เอ็นพี่เอ็นของปะล่ะที่มันเอาไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะ
ไม่มีมันยังไม่ได้มารูทของเลยมั้ง
ไม่รู้อะไรพี่มัน search ศพผมจะวิ่งไปแล้วผมฟังเสียงอยู่
เอ้าก็เราอยู่ใน outpost ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ได้อยู่ outpost ผมอยู่หัวสะพาน
บอกแล้วมันจะคนช้า
เอาละข้าไปนะ
เราไม่เชื่อไงเราเป็นคนอย่างเงี้ย
มันแอบอยู่หัวสะพาน ตรงป่ารกๆอ่ะ
อยู่หัวสะพานอ่ะ
ถ้ามีตายกันหมดแล้วเนี่ย
เอาก็มันไม่ยิงมันตัวเดียวเปล่าพี่เห็นพี่เห็นมันสองตัวนะพี่ยิงมันตายตัวหนึ่งเหลือตัวเดียว
ไม่รู้อ่ะนี่ก็ฆ่าแล้วนี่พี่มิงฆ่าแล้วนี่
อ้าวไอ้เหี้ยมีคน
แล้ว
มีคนอยู่ในอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับใจเย็นครับไม่มีปืนครับอ้าวเซิร์ฟรีสัตว์
ยัง
ยัง
ควยโดนเตะไอ้เหี้ยกูตายละควยเจอคนอยู่สนามบินนี้
ของใครวะของใครแตกอยู่หน้าโพสเนี่ยขอยเฟียสนี่หว่า
ของพี่
ขาย
ไม่เพิ่งออกมาอะไรเงี้ยได้ฟันหมดอ่ะ
มามามาดิมาดิ
ฟันหมดนะไม่สน
มาของตัวเองไปขาย
แต่คนช้าหนึ่งนายแต่กี
มันยิงกันในมันยิงกันในเอาโพสได้ด้วยเหรอ
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้มันสีแดงเลย
ตายยังมันตายยัง
มันตายแล้วมันตายแล้ว
มันมีเข็ม
พี่พี่โดดมา
กระเป๋าผมมีเข็ม
พี่โดดมาแล้วอย่า
โดดเลย
ช้าพี่เดี๋ยวตาย
เซิร์ฟเต็มโดดที่อะไร
ผมไปเซิร์ฟผมไปเซิร์ฟศพมันให้พี่
เก็บเอาไปขายเลยเก็บเอาไปขายเลยไม่ต้องรอละแม่งเต็มไอ้สัตว์เติร์ฟ
เอาดิเอาดิใครไม่คืน
นี่ประเด็นนะ
มามานี่อยู่นี่
วันไหนที่คุณจมอ่ะคุณเจอผมแน่
ฮะกูไม่คืนของอ่ะ
กดผิดกดผิด มือไปโดนมือไปโดน
ไหน ของพี่ไหนของพี่ไหนของพี่
นี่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 
มือไปโดน
กระเป๋ากระเป๋าที่ผมสะพายอีกอันหนึ่งอ่ะ
เอาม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 า
คุณจมอ่ะคุณเจอผมแน่
เล่นลิ้นนั่นแหละเล่นลิ้น
สโนแมนมาสั่งของอ่ะ
วิ่งวิ่งมาไกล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 ตัวนึงไกลไกลตัวนึงวิ่ง
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
วิ่งขวาขวาขวา
ฆ่าผมหน่อยครับ
มีสองเลข
ฆ่าผมหน่อยครับฆ่าผมหน่อยครับ
เสาขวาเสาไฟใช่ปะที่ไหน
ใช่ใช่ขวาเสาไฟ
โอเค
โอเค
ไอ้พี่มีนะเอาของไปด้วยนี่แม็กนี่แม็กนี่ไอ้จุบจุบเก่งนักเหรอมือใครเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ยมีขอศูนย์เอเคได้ปะ
ครับครับไหนวะไม่มีอ๋อนี่ไงเนี่ย
มีผมเห็นอยู่
ตรงนั้นมีกี่คนอ่ะ
สี่ครับสี่
สี่ใช่ไหมโอเคนึกว่าใครดำดำมองมอง
นี่ผมนอนตายหาตรงนี้เลย
เหลือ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 แค่ส้มอ่ะไม่เอาไปดิ
ของเที่ยวกลับบ้านเหรอพี่รัก
ต้องอย่างนี้ดิครับ
กล่องกล่องตรง
กระเป๋าใครอีกใบวะเนี่ย
Are you trying to get shot down?
เปล่า สีน้ำเงินอะ
ไม่เหลือเลย
ใช่เหรอ ถ้าไม่เหลือเลยก็แสดงว่านั่นแหละผมก็ผมกดกระเป๋า
Nobody
กระเป๋าใหญ่ถอดกระเป๋าอ่ะพี่มิพี่พี่รัก
cares.
แล้วก็แบกแบกกันมา
เหลือเหลือแต่ชุดส้มกองเฟอร์นี่เนี่ย
ในตู้อะมีป่ะในตู้อะ
ไม่มีห้องตู้บนไม่ได้ดูอ่ะ น่าจะเอาออกกันหมด
ตู้เหลือหัวแหลมมั้ง
มันขึ้นไม่ได้ไง
ต้องบูทบูท
ไอ้ตู้ข้างล่างอ่ะตู้ข้างล่างไม่เหลือแล้วครับตัวแหลมอะไรก็ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือแล้วผมยิงได้หมดแล้วคนแหลมอ่ะ
That thing registered.
โอเค
ไม่เหลือแล้วพี่รักพี่รัก
Kidding.
คนก็ไม่เหลือแล้ว
Nobody cares.
เจนแต่ก็ว่าไอ้ผมตาย
ใคร
ที่ผมมีเงินที่ไหนพี่เจน
แม่แต่จำได้เว้ยตอนแรกอะนอนกันอยู่หน้าโพสเว้ยทุกคนนอนกันหมดเลยพักเหนื่อยแต่สักพักผมยิงเล่นเว้ยแล้วผมลุกปุ๊บสักพักโดนหัวระเบิด ใครก็ไม่รู้
ยิงเปิดจุดนะมันอะ
หลังหลังจากนั้นก็ลุกกันหมดเลย
ตอนแรกมันน่าจะไม่เห็นเราด้วยซ้
ไปไหนดีวะอยากเอาปืนไปยิงต่อวะกระบอกนี้
ำจบจากตอนนี้ผมก็ไปจมน้ำฆ่าตัวตายครับเพื่อที่จะเกิดที่บ้านนะครับจะได้ไม่เสียค่าอินนะครับเพราะผมอัพอินมาสามนะครับผมก็ไม่อยากเสียค่าอินนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Tequilaz นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ